สุนารีมีลูกสองคนค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาติดตามเรื่องราวของสาวสุนารีกันค่ะ เธอมีลูกที่เกิดกับอดีตสามีอย่างสุนารีราชสีมาเอง เธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หลายท่านต้องรู้จักกันในนามของนักร้องลูกทุ่งสาว ซึ่งเจ้าตัวก็เผยเส้นทางชีวิตให้ได้ฟังแล้วค่ะว่า เคยแต่งงานกับผู้ใหญ่เตาะหรือนายพานุมาตรอังกินัน ซึ่งมีบุตรชายด้วยกันสองคนค่ะ คือน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์ ภายหลังกลับพบว่าสามีเธอนั้นมีภรรยาอยู่แล้วจึงทำให้สุนารีเองตัดสินใจหย่าและยอมยกสมบัติให้สามีเป็นการแลกเปลี่ยน ซึ่งน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์เองก็อยู่ในความดูแลของเธอ ฮีโร่และอาเธอร์ก็อยู่ในความดูแลของเธอเอง ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ หลังจากนั้นสุนารีราชสีมาก็มีข่าวว่าเธอมีความสัมพันธ์กับเจนศึก ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของพยับ ซึ่งเปิดร้านลายสักที่พัทยา ทำหน้าที่ขับรถให้สุนารี ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง เธอเองก็ตั้งท้องกับเจนศึก แต่สุดท้ายสุนารีก็แท้งบุตรในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ตอนที่อายุ สี่สิบ ปี จนล่าสุดนี้มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สุนารีเองในวัย สี่สิบหก ออกมายอมรับว่าตอนนี้คบหาดูใจกับวอลเตอร์ หนุ่มจากต่างประเทศ นั่นก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์ แม้ว่าทั้งสองคนมีอายุห่างกันถึง ยี่สิบ ปีนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในเรื่องความรักแต่อย่างใด ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ วันนี้เราก็เก็บภาพสำหรับลูกของสาวสุนารีมาฝากกันทั้งสองคน น้องฮีโร่และอาเธอร์จะน่ารักขนาดไหน หน้าตาดีขนาดไหน มาติดตามรับชมกันค่ะ